หามหม่ำจ๊กมกส่งโรงพยาบาลกลางดึกหลังเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นสงกรานต์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายตกอกตกใจกันกลางดึกเมื่อทางด้านตลกดังหม่ำจ๊กมก โดนหามส่งโรงพยาบาลในวันสงกรานต์กลางดึกที่ผ่านมาในลักษณะที่นอนแน่นิ่ง โดยทางด้านมดจ๊กมกภรรยาหม่ำจ๊กมกได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวกลางดึกว่า เล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกง และทางด้านเพชรสหรัฐก็ได้ตามไปโรงพยาบาลด้วยทันทีและได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า รักและคอยเคียงข้างเสมอยามสุขยามทุกข์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพาพ่อมาหาหมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้ายหม่ำจ๊กแม็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมล้มกระดูกซี่โครงหักสามซี่ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันอย่างมากมายเลยทีเดียว